MoonWorld คืออะไร
MoonWorld คือโลกของ GameFinance ที่ทุกเกมถูกออกแบบให้สร้างกระแสเงินสด และกำไรระยะยาว ผ่าน สาม ระบบหลักได้แก่ MoonPump เกมเศรษฐีปั๊มกระแสเงินสด MoonDoge เกมเลี้ยงน้องหมาพาขุดเหรียญ MoonLucky เกมทายตัวเลขลุ้นรวยทุกวัน ทั้งหมดทำงานบนบล็อกเชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โปร่งใส อัตโนมัติ ไม่มีตัวกลาง
MoonPump เกมเศรษฐีปั๊มกระแสเงินสด ทำงานยังไง ทำไมคนถึงสนใจมาก
MoonPump ให้ผลตอบแทนเป็นกำไร สาม เท่าจากเงินลงทุน และสามารถสร้างกระแสเงินสดต่อเนื่อง สิบ ปี ด้วยกลยุทธ์ในเกม ผู้เล่นสามารถครอบครอง BNB แบบยาวๆ ได้จากการเล่นเกม
เงินที่เอามาจ่ายเกิดจากอะไร จะยั่งยืนไหม
ผลกำไรในระบบมาจากค่าแก๊ส หรือภาษีธุรกรรมจริงของผู้เล่นใน MoonWorld มีการจัดสรรแบบอัตโนมัติด้วย Smart Contract ทำให้ยั่งยืน โปร่งใส และตรวจสอบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
รายได้รายวันจาก MoonPump คิดยังไง
ระบบจะสุ่มเปอร์เซ็นต์รายได้รายวันคล้ายการทอยลูกเต๋า ตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง ถึง สองเปอร์เซ็นต์ต่อวัน ไม่รู้ล่วงหน้าทำให้ไม่มีใครล็อกผล ไม่มีใครควบคุม
การถอนเงินขึ้นกับอะไร
ขึ้นอยู่กับการถือเหรียญ Mdoge หรือ Hold ถือมากเท่ากับถอนมาก ถืออยู่นานเท่ากับมีสิทธิ์เพิ่ม ถอนเมื่อไหร่ก็ได้ ปลดโฮได้ตลอด ขาย Mdoge ตอนราคาขึ้นก็ได้อีก กำไร สอง ต่อ
MoonDoge เกมเลี้ยงน้องหมาพาขุดเหรียญเล่นยังไง
ง่ายมาก หนึ่ง. ให้น้องหมาทานอาหารทุกวัน สอง. พาน้องหมาไปขุดเหรียญ Mdoge ทุกวัน ถ้าไม่ทำเท่ากับไม่ได้เงิน ถ้าทำเท่ากับได้ทุกวัน ไม่มีหยุด
รายได้จากการเลี้ยงหมาคิดยังไง
อัปเกรดหมาเลเวล หนึ่ง ถึงเลเวล ห้า ยิ่งเลเวลสูง รายได้ยิ่งมาก หมา หนึ่ง ตัวมีรายได้สูงสุด หกจุดห้า ดอลลาร์ต่อวัน ประมาณ สองร้อย บาท ถ้ามี ยี่สิบ ตัว เท่ากับ สี่พัน บาทต่อวัน เท่ากับ แสนสองหมื่น บาทต่อเดือน นอกจากขุดเหรียญยังมีธุรกิจอะไรอีก มี สอง สายใหญ่ หนึ่ง. เจ้าของโรงงานอาหาร ตั้งราคาเองได้ น้องหมาทุกตัวต้องกิน สอง. เจ้าของที่ดิน ปล่อยพื้นที่ให้เช่า รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ผู้เช่า ยิ่งมีผู้เล่นเยอะ รายได้ยิ่งสูง
ถอนเงินยังไง ทำไมคนบอกว่าไวมาก
ถอนผ่านการขาย Mdoge ธุรกรรมวิ่งบนบล็อกเชน ถอนทุกวินาที ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีปิดระบบ ราคาขึ้นลงตาม demand supply ถือยาวอาจกำไรหลายเท่าได้
MoonLucky เกมทายตัวเลขลุ้นรวยทุกวัน เล่นยังไง
ซื้อ Ticket หนึ่ง ดอลลาร์ แล้วกรอกตัวเลข มีแบบ สอง สาม สี่ หลัก ง่ายมาก เล่นได้ทุกคน
ทำไมเกี่ยวกับบิตคอยน์
ทุก Ticket จะมีส่วนถูกนำไป D C A Bitcoin ผู้เล่นเท่ากับได้สะสม Bitcoin Sharing แบบอัตโนมัติในอนาคต
ระบบสุ่มโปร่งใสจริงไหม
ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีคนล็อก ไม่มีตัวกลาง ถ้าไม่มีใครถูก เงินรางวัลจะสะสมไปเรื่อยๆ จนเป็นหลักแสน หลักล้าน หรือ สิบ ล้านก็ได้ คุณอาจเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนได้จริง
เคลมรางวัลยังไง
ผู้ถูกต้องเคลมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าหลายคนถูก เงินรางวัลแบ่งเท่าๆกัน เงินเข้ากระเป๋าแบบอัตโนมัติทันที
ทำไม MoonWorld ถึงน่าเชื่อถือกว่า GameFi อื่น บล็อกเชนของ MoonWorld แตกต่างยังไง
หนึ่ง โปร่งใส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดโค้ด ตรวจสอบได้ สอง ไม่มีตัวกลาง ถอน โอน ฝากอัตโนมัติ สาม รันด้วย Smart Contract ไม่มีบิตพลิ้ว สี่ Real Time ทุกธุรกรรมมีภาษี กระจายไปทุกระบบทันที ห้า ปลอดภัยสูง ป้องกันการแฮ็กหลายชั้น ตราบใดที่บล็อกเชนยังทำงาน ผู้เล่นก็รับรายได้ได้ตลอดไป